มัน <coughs> อันนี้มันเป็นอะไรนะหลักๆแล้ว เพลี้ย
เพียจักจันฝอย
นี่อาการ
นี่ นี่
นี่คืออาการมัน อันนี้โดนกินใบ
ไก่แจ้ก็มี
นี่อันนี้นี่จักจั่นนี่เห็นไหมเห็นตัวไหมนี่ ตัวเล็กเลยนี่ โอ้เพียบเลย เนี่ย ตัววิ่งเพียบเลยครับนี่ตัวบานเลย
งิกหมดเลยกินวะ
แล้วมันก็ถอดใบ นี่ที่ร่วงลงนี่
นั่นเลยดู
โอ้นี่ร่วงเต็มพื้นเลย <coughs> นี่ครับที่โดนจักจั่นกินนี่
ดู มันจะว่าเป็นนู้นหลวง
โอ้
มันจะบอกว่า นี่อย่างน้อยนะ นี่ดูอยู่
โหร่วงเต็ม
กินหมดเลยกินแล้วนี่ ผมตาว่าใบรักษาใบนี้ไม่ได้ ผ่านเลยเดี๋ยวนี้มันนี่แหละหลวง
นี่ต้องฉีดด่วนเลย
ไหน คิดเอาไว้อยู่เลยกันลูก
คือต้องใช้ยาเข้มเลยนี่
อย่างเลย
แต่ว่าส่วนโดยรวมมันสวย
นี่
ดูโคก
ได้เลย ได้
<coughs> อันนี้ใบก่อนนะ
ได้ใบนี้แบบนี้ยัง ได้ไหม
ของพันมันเป็นอย่างนี้เยอะ พูดถึงจักรจันทร์เล่นงานเพียบเลยนะ
คือเอาถ้าว่ามองโดยรวมมันก็ยังมัน ถ้ามองเพื่อนๆนะคือก็ดูได้มันนะ
ไม่คือถ้าเรามองไปในแปลงนี้มันก็โอเคเนี่ยเห็นไหมใบมันก็ยังเยอะยังหนา
แต่ว่า
เนี่ย
ยอดหลวง
แต่ว่ายอดมันไม่ไหวไง โดนจักรจันทร์กินเนี่ยต้นนี้โดนเยอะเหมือนกันเนี่ย ใบมันจะโค้งงอเป็นเรือหมดเลย
สูงงอกว่านี่มันล้นมันเลยทุกต้นเลย
นี่พามาดูข้างใน แต่ต้นสมบูรณ์สวยไม่มีโรค
ไม่มีโรค
ไม่มีโรค อันนี้สวนไร่ในพัน
นี่ดูนี่อยู่นี่
ร้อยเกือบ 200ต้น โอ้โหร่วงเยอะเลย
ตุก
เนี่ย นี่ จักรจันทร์ฝอยดูตัวมันเพียบเลยนะดู เห็นไหม ที่มันบินพุบพับพุบพับออก
ไก่แจ้ก็มีแต่ไก่แจ้ไม่เป็นไร
ไก่แจ้ไม่ค่อยเสียหายเลยจักรจันทร์เนี่ยมันเด็ดยอดเนี่ย
นี่เลยนี่
โอ้โหหนักเลยพัน
นักอย่างแรงผมว่าอยู่
ต้นที่มีใบอ่อนนี่โดนหมดเลย นี่ต้นนี้ใบ <coughs> อ๋อก็มีใบอ่อนช่วงบน ข้างล่างไม่เท่าไหร่
นี่เลยนี่ เดี๋ยวก็หลวงนะ นี่เลย
โอ้เสียดายใบยอดนี่
นั่นหลวง น้อยนั่น นั่นหลวงมันนั้นมันจะเป็นไม้กวาดนะ
จะเป็นก้านไม้กวาดแล้ว
แต่ยังรักษาได้นะ
ยังทำใบทัน
อย่างทัน
ยังทัน มันภาวะฝนด้วย ที่ว่ามันฉีดไม่ได้
อยู่
โอ้โห ดูเกลื่อนพื้นเลย นี่จักรจันทร์เด็ดลงทั้งนั้นเลย
สั่งแปลงเลย
เสียดาย นี่เห็นไหมนี่ มันจะกินที่ใบอ่อน นี่เสียหายหมดเลยนี่ เนี่ยผลที่เอาแมลงไม่อยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ฉีดตามรอบ ฉีดหลังสุดรู้สึกวันที่9นะ ฉีดวันที่9ที่ผ่านมา แล้วทิ้ง <coughs> ไม่ได้เข้ามาดูแปลงอยู่เป็นอาทิตย์จะมั่ง
ฝนตกด้วย
จนกันฝนตกหนัก เต็มพื้นหมดเลยโหทุกต้นเลย ทั้งแปลงเลยนี่หว่านี่
อยู่ นั่น หลวงหมดเลย
โอ้นั่นนะ ดูเป็นการทูบ
เนี่ยตอนนี้จะนักอยู่ จะนัก
ปลายกิ่งปลายใบจะไม่มี ปลายยอดอะจะไม่มีใบละ ร่วงหมดละ จักรจันทร์ลงมากินหมดละ
เนี่ยตอนนี้
แต่ว่าต้นสวย แต่ใบมีปัญหาเนี่ยชุดใบนี้แหละมีปัญหานิดหน่อย
ไม่ได้แล้วเยอะเลยแล้ว
ไอ้ ที่กลางแล้วนี่ ไอ้ที่กลางแล้วนี่ไม่เป็นไรไอ้ที่ว่ากำลังกลางกำลัง
นี่โยมาดู
จะเพสลาดเนี่ยมีปัญหา
อยู่
โอ้โห โอ้ยตัววิ่งให้ว่อนเลย นี่ทุกต้นเลยนี่เห็นไหมเห็นตัวไหมนี่ ตัวจักรจันทร์วิ่งให้ว่อนเลยนี่ ดูดินะเห็นไหมเห็นไหมตัวเป็นเนี่ย โอ้โห เอาไม่อยู่ก็เรียบร้อยแบบนี้ ใบชุดนี้เสียหายหมด
นี่มันจะว่าเป็น เป็นไม้กวาดมาเลยนะ หลวงใบหลวงเพนไม่ต้องไปเลยเลยนะโกนย่างหมาเลย ใบ
ไม่เป็นไรยามาแล้ว
นี่มาดูโยนี่
พรุ่งนี้จังหวะนั้นได้ก็ฉีดเลย
โยนี่มาดู ตัวว่ามันไม่นักเกลือนี่
ทุกต้นโอ้โห
นี่เป็นแบบนี้
นี่ ยอดกุดมาแล้วเนี่ย
แต่ดีว่าตรงนี้ถ้าเราชีดมันก็งอขึ้นมานะ
โอเค แต่ถ้าเอาไม่อยู่ก็คือกิ่งก็แห้งตายเหมือนกันนี่
ใช่ แต่นี่
หลุดหมด
ไอ้นี่ยังได้อยู่นะ นี่เลยนะ มีนักๆอยู่หลายต้นเดียว
ทุกต้นสรุปทั้งแปลง
แปลงเป็นลงยางมา
เกิดจากเพี้ยจักจั่น ดูดกินน้ำเลี้ยง ทำให้ใบเสียหายหมดเลย
ไม่ได้เลยแล้ว
วิธีแก้คือต้องฉีดอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้
ฉีดยาป้องกัน
ที่ร่อนนี้
กำจัด เขย่านี่หล่นเป็นแถบเลย
ตรงนี้ต้องคิดให้ละเอียดยิบเลยนี่
เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูหลังฉีดอีกทีหนึ่งวันนี้ให้ดูเห็นภาพบรรยากาศ สภาพต้นคือดีนั่นแหละแต่ว่ายอดโดนทำลาย
ต้นไม่มีลูกส่งผมได้ดีมั้ย
ส่งพุ่มเลยดีหมดครับพุ่มใหญ่พุ่มกว้าง แต่ปัญหาก็คือ แมลงปากดูดนี่แหละมาทำให้ใบยอดใหม่นี่เสียหาย 100% เลยครับเนี่ยตอนนี้ มีทางเดียวคือต้องแก้ต้องฉีดอย่างเดียวนี่ตอนนี้โดนรุมกินหมดละ
ทางแปลง ผม
เดี๋ยว ต้องฉีดยาด่วน อันนี้ จักจั่นบวกหนอนบวก เชื้อรา เพราะว่า มันชื้นครับ เพราะเราอยู่ระนองมันเมืองฝนอยู่แล้ว
นี่ต้นนี้ใบติดเดียว
มีราใบติดด้วย ไปเดี๋ยวไปดู
ส่วนข้างเคียงเขาไม่ได้ฉีดยา
อ๋อ ลามจากนู้นเนี่ยสปอร์มันปลิวมาได้นี่ต้นนี้เต็มเลยนี่ ต้นนี้อะไรมูซังคิงอ่ะ
นี่เลย นี่ตอนนี้เป็นนักใบติด เป็น
โอ้ต้นสวยด้วย
ลำตอนนี้ติด 30 ผืน
นี่เป็นเชื้อราใบติด
ตอนนี้เมื่อก่อนมี
นี่ยังมีสปอร์ขาวๆอยู่
นี่
เป็นสปอร์ขาวๆ
ใบติดจริง
เป็นราใบติด อันนี้ทิ้งใบเลยของผมก็วันก่อนก็เป็น ครึ่งแปลง ตอนนี้ก็
อันนี้เป็นไม่เยอะแล้วใบติดนะ
จัดการเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูหลังจากเพื่อนจะฉีดยากำจัดแมลงนะครับ <coughs> ว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดู ตอนต่อไป
หน้าหลัง